สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก่อนไปเซ็งวันจันทร์พี่น้องเนาะเฮาก็ลงมาโรงเรียนเฮาลงมาโลมนะ แล้วก็ปุเบ้ไม้พี่น้องเนาะอาจารย์บอกให้ปุเบ้ไม้นะก็เป็นจำนวนสองร้อยปลายเบ้พี่น้องเนาะลงมาแต่เฉพาะห้องมเจ็ดหั้นนะพี่น้องนะอยากได้เซ็งเนาะไกลนั้นแม่นเพิ่นเซ็งแล้วล่ะ เบ้ไม้แม่นเฮาจะปลูกไปตามเล็บแคมโฮพี่น้องเนาะเบ้ไม้บิ๊กนะเบ้ยังน้อยๆอยู่ อาจารย์บอกว่าสิปลูกให้มันเป็นลักรู้เลยนะทุกคนนะ หลังจากที่ขึ้นแต่ห้องเรียนแล้วเฮาก็มาหน้าพี่น้องมาดำหน้ามื้อเช้ามาเนาะ
มามาพี่น้องดำหน้าดำหน้ามือมือทำอิฐเนาะ เข้าแล้วไปลายทงแล้วเฮาหาก็มาดำมือนี้นะ ท่านได้ได้จักกกอยู่เนาะ
แม่มื้อนี้แม่นมื้อทำอิฐของปีนี้พี่น้องสำหรับการมาดำหน้าเฮานะ เดี๋ยวท่านพ่อเฮาสิลงมือก่อนพี่น้องเนาะมาเบิ่งพ่อเฮาดำหน้านะ
หน้าเฮาก็เฮ้อไม่ได้ใหญ่หรือว่าไห้ไม่ได้ใหญ่พี่น้องเนาะ
มามาพี่น้องดำหน้าดำหน้า
หน้าเฮ้อน้อยนะดำก็ดำไม่ได้ที่พี่น้องดำห่างๆแบบธรรมดาเนาะทางพอเฮาก็แม่นดำแต่แจนี้ละไปพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อดำหน้าเด้อ
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องหกโมงเช้าตอนนี้เนาะ
อากาศดีเลยอยู่ท้องนาพี่น้อง
มื้อนี้แม่นเฮาสิไปเซ็งพี่น้องเฮาก็มาดำหน้าแต่เช้าญาติมีทันเนาะ มากินข้าวอยู่กลางคันนาเลยพี่น้องกินข้าวกับมะม่วงนี่มะม่วงนี่ก็ซื้อเพิ่นมาพี่น้องเนาะห้าพันนะ มะม่วงต้นสุก กินข้าวอยู่กลางหน้ายามเช้าๆพี่น้องมามาทุกคน แซ่บขนาดเนาะ เฮาไม่ได้กินข้าวมาแต่เฮิรนพี่น้องมาปั้นข้าวอยู่หน้านะหลังจากที่เฮากินข้าวญาติแล้วเฮาก็ ลงไปดำหน้าต่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่นหิวแล้วเติมพลังก่อนนะ
นี่นะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ดำหน้าลงตอนหกโมงเนาะเฮามาแต่ห้าอึดห้าโมงนะ แปดโมงปลายแม่นแล้วไปเฮิรนนึงพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็สิมื้อเดินทางไปเซ็งพี่น้องนะมื้อเก็บเครื่องไปเซ็งก่อนเนาะ เฮาก็ทั้งเยอะดำหน้าแน่ทั้ง เยอะ ไปเซ็งแน่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาก็สิย่างมือพี่น้องเนาะ ย่างมือเฮิรนแล้วก็เกมเครื่องไปเซ็งอยู่เมืองพี่น้อง มื้ออื่นนี่แม่นเฮาสิเซ็งเนาะ มื้อนี้เฮาก็ต้องไปเกมเคิร์กไปหาบ่อนอยู่บ่อนนอนก่อนนะพี่น้องนะ นี่เนาะพี่น้องทางหน้านี่กับพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นกำลังดำหน้าอยู่นะ แถวบ้านจะมีแม่นท่านได้ดำลายพี่น้องเนาะก้าเขาท่านได้ใหญ่พี่น้องเลย ก็สิมีผู้ดำแล้วก็แน่ผู้ย่างก็มีเนาะ อันนี้แม่นหน้าให้ใหญ่พี่น้องเพิ่นกำลังใหญ่ก้าอยู่นะ ทางนี้มันกำลังดำอยู่ ไหวอีหลีเนาะหาก็ มาเช้านี่ท่านได้แล้วจะมานี่แล้วล่ะ โซนเขาแม่นเดี๋ยวไปส่งเฮอเด้อพี่น้องเนาะ น่าจะมีแม่นเฮามาดำตอนเช้าสามพอลูก แล้วไปเฮอนึงนะ บัดนี้เฮากับมือเนาะให้เขาพอกับน้องชายดำท่าพี่น้องเฮามาแต่เสียงแล้วเฮาจังมาดำหน้าอีกนะ โซนตัวนี้แม่นหน้าอ้ายเฮาพี่น้องเนาะหน้าอ้ายบุตรหน้าอ้ายต้นนะเพิ่นดำแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะหน้าเพิ่นเจ็ดแปดเฮอนะ เพิ่นดำมื้อวัน อาทิตย์ก่อนนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นดำวันพุธวันพฤหัสนั่นละ แล้วเรียบร้อย ข้าวกำลังขึ้นพี่น้องกำลังเขียวเลยเนาะ ทางนี้แม่นตากล้าเพิ่นผู้ดำหน้าที่นี่นะพี่น้องนะเขาดำอยู่สี่ห้าคนเนาะ อันนี้ก็เพิ่นกล้าเพิ่นลกว่านนี่ตามเบิ่งพี่น้องนี่ กล้าเพิ่นก็ยังหลายอยู่เนาะ ทางนี้แม่นเพิ่นกำลังไถนาพี่น้อง ทางนั้นก็แม่นเพิ่นไถนาคือเดียวพี่น้องเนาะ บ้านสามีตอนนี้แม่นกำลังลงมือดำนาปีพี่น้อง ทางบ้านสามีแม่นมีได้เฮ็ดนาแซงนะพี่น้องนะเพราะว่าทางบ้านเฮาไม่มีชลประทานเฮ็ดนาเฮ็ดนาตามฤดูกาลพี่น้องเนาะ ฮอดยามฝนมาเลยดำ คันฝนมีตกก็มีได้ดำพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วยังได้ดำเพราะว่า ไม่มีห้องน้ำเลยเนาะ มีแต่ห้วยห้องตามธรรมชาตินะทุกคน
หลังจากที่เฮามาแต่ดำนาแล้วเฮาก็เปลี่ยนเครื่องเดินทางเข้าเมืองพี่น้องเพราะว่าเฮาเซ็งสอบเสังอยู่เมืองนะพี่น้องศูนย์สอบเสังปีนี้แม่นเสังอยู่เมืองเนาะตอนเดินทางแม่นไม่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเพราะว่าเฮามานำหมู่ทุกคนเฮาก็ไม่มีรถขี่เนาะมาฮอดแล้วเฮาหาที่พักที่อยู่ได้แล้วเฮาก็ไปหากินข้าวพี่น้องเฮาแม่นพักอยู่เฮือนอาจารย์พี่น้องเนาะแล้วเฮาก็กินข้าวกินน้ำกับตำโถ่เมนูหลายอย่างเติบ แล้วตื่นเช้ามื้อต่อมาเฮาก็เดินทางไปศูนย์สอบเสังไปโรงเรียนมศอัศพรพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่น เฮามาเสังอยู่นี่นะก็มีอยู่สามโรงเรียนมาเสังมีมศนาปอดมศนาเดาก็คือโรงเรียนสมีเองแล้วก็มศอัศพรอยู่นี่เลยพี่น้องเนาะ เป็นโรงเรียนอยู่เมืองทางเมืองสมีพี่น้อง ตอนนี้แม่นเฮาก็มาฮอดโรงเรียนแล้วล่ะทุกคนเฮาก็จอดรถอยู่เคาะรถในโรงเรียนนี่นะ แล้วเฮาก็สิย่างเข้าไปห้องเสังพี่น้องเนาะตอนเข้าห้องสอบเสังหรือว่าตอนไปห้องแม่นเฮาจะมีไม่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เล่นโทรศัพท์นะ
ตั้งหน้าตั้งตาสอบเสังจนโหยองเนาะ
ตัดมาภาพตอนกลางคืนเลยพี่น้องมื้อนี้แม่นเฮากินข้าวกับนึ่งปลาตำมะโถพี่น้องเนาะเมนูหลายอย่างเลยมีนึ่งผักพร้อมพี่น้องเนาะมาเด้อทุกคนได้กินข้าวแลงนำสามีน้อยเนาะอันนี้ก็คือแม่แล้วก็เอ้ยแล้วก็หลานที่เฮิรนอยู่ที่เฮิรนสามีอาศัยอยู่นะพี่น้องนะ แล้วเช้ามื้อต่อมาเฮาก็พาเดียวมาลงตลาดกับหมู่พี่น้องเนาะ ตลาดเช้าอยู่เมืองเฮานะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็แม่นสายแล้วทุกคนเพิ่นก็เลิกไปหลายแล้วเนาะแต่ก็ยังมีคนยังมีคนเลาะคนซื้อคนขายอยู่พี่น้องมื้อนี้แม่นเฮาสิมื้อซื้อมาซื้อแนวกินมื้อเฮ็ดกินนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะส่วนหลายก็แม่นอาหารมาจากทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้องเนาะ มาอยู่เฮือนเพิ่นหลายมื้อเนาะสามสี่คืนพี่น้องเฮามาเฮาซื้อของกินมาแต่บ้านก็แม่นกินน้อยคาบเดียวสองคาบก็หมดแล้วล่ะพี่น้องเนาะแล้วเฮาก็สิมาซื้อเอาเฮาก็แบบว่าหารเดียวพี่น้องเนาะอยู่นำเดียวสี่คนเฮาก็ซื้อไปเลยแล้วก็มื้อหารนะพี่น้องมื้อนี้แม่นเฮาก็ซื้อมะโถพี่น้องเนาะซื้อมะโถมะเล่นมะนาวมื้อตำกินนะมื้อนี้ เมนูหลักก็คือตำมะโถพี่น้อง ซื้อแนวอื่นก็มันแพงพี่น้องเนาะเงินเฮาก็มีมีหลายนะซื้อแบบว่าแนวประหยัดแต่ว่าแซ่บภาพบรรยากาศอยู่ตลาดเช้าเมืองอาจสะพรก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ของกินเฮาก็ได้แล้วล่ะพี่น้องเฮาซื้อมักโถกับมักเล่นมักนาวแล้วก็ปิ้งไก่นะบ่อนนี้แม่นเพิ่นขายปลาเซ่พี่น้องเนาะปลาจากธรรมชาติ ปิ้งไก่เฮาแม่นมาซึ่งซื้อดอนนี้พี่น้องทางนี้ก็มีบ่อนเพิ่นขายข้าวจี้มีข้าวจี้ปลาตอกปลาเต้พร้อมพี่น้องเนาะ เฮาได้ของกินแล้วบัดนี้เฮาก็มื้อพี่น้อง มาเลาะตลาดเช้าเนาะมาฮอดเฮือนแล้วก็ตำมะโถกินกับปิ้งไก่แล้วก็กับผักพี่น้องเนาะ ตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเมนูอาหารเช้าเฮาก็กับข้าวเหนียวร้อนๆกินข้าวยามเช้าๆพี่น้องปั้นข้าวก่อนไปโรงเรียนนะทุกคนนะ ก่อนเข้าห้องสอบเสียงก็ต้องเติมพลังก่อนพี่น้องเนาะ และแล้วก็มาฮอดมื้อเสียงมื้อสุดท้ายพี่น้อง ตอนนี้แม่นสามีได้ขึ้นแต่ห้องโรงเรียนแล้วนะพี่น้องนะเฮาเสียงแล้วแล้วเนาะ ขึ้นมาฮอดเฮือนแม่นทางเอื้อยอ้ายเพิ่นเลี้ยงเพิ่นซื้อกุ้งมาจุ่มมาดาดมาปิ้งกินนะพี่น้องเฮาก็นั่งกินนำเพิ่นมีเฮิงเพิ่นแล้วเฮาก็เดินทางกลับมื้อเฮือนพี่น้องเนาะฟ้าวมื้อดำนาพี่น้องเอ้ยเฮือนเฮากำลังดำนาช่วงนี้เนาะเวะหลายๆนะ มาฮอดเฮือนมื้อนี้แม่นเฮาเฮ็ดกินโคนกพี่น้อง มาฮอดเฮือนเฮาแม่นได้กินอาหารบ้านนาพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่นสามีสิเฮ็ดเมนูโคพี่น้องตอนนี้แม่นเฮากำลังโคนกนะ น้องชายเฮาลกโคนแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะเฮาก็ ปาดอันเครื่องในออกพี่น้องแล้วเฮาก็สิพักๆนะ สำหรับวิธีการโคนกของเฮาแม่นพักให้มันมุนๆโคเสื้อผักหอมๆแซ่บๆพี่น้องเนาะ เฮาเอาเครื่องในแล้วเฮาก็มาพักพี่น้องพักหมดทั้งตัวนี้เลยเนาะสำหรับการโคนกนะ
มันเป็นทางแล้วไปเฮ้อมื้อนี้เพิ่นว่าว่า เฮียให้ให้จนมันเฮ้ยบ่ะ เนี่ยโอ้ยปะมันใหญ่เนี่ยมีมันนี่มีเส้นโป่งละ เฮาสิเฮ็ดเมนู โคนกพี่น้อง นกพี่เลยพอนก
นกกด
ฮะ
นกกดเนาะ
โคนกเขาต้องพักให้มันเละๆพี่น้องเอ้ย
โลกที่เข้ามา
นี่พี่น้องเนาะนกเฮาพักแล้วก็ได้ประมาณนี้แล้วก็เฮาก็เสื้อพักก็เรียกพักนี่แม่นเฮายังไม่ทันเสื้อเนาะ เฮาทาเสื้อน้ำก่อนนะเฮาก็เอานกเสื้อหม้อ ให้มาหม้อพี่ เนี่ยมาหม้อพี่ตัว แล้วก็ใส่มะเขือนี่ใส่ลงไป แล้วก็ใส่แป้งนัวพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย
ตอนนี้แม่นฮอดขั้นตอนปรุงพี่น้องใส่มะเผ็ด ใส่เกลือแป้งนัวลงไป ตามมักเลยพี่น้องเนาะ
ใส่น้อยนึงก็แซ่บแล้วเฮาเฮ็ดแซ่บ ใส่มาพี่ใส่มาพี่
ต่อมาแม่นมาจุไฟให้มันลุกพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้นำว่าซั่น
ไฟเราลุกแล้วก็ค้างหม้อขึ้นไปพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าหม้อก็สิใหญ่โพด
มีนนกหัวหม้อใหญ่โพด หม้อฮ้อนแล้วก็ขลนขลนขลนโคพี่น้องไอโคก่อน
โคให้นกเราสุกก่อนแล้วเราจั่งเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟผักพี่น้องเนาะ
โอ้ยหม้อใหญ่โพดแล้วพี่น้องเอ้ย อบให้มันชุกๆหอมๆก่อนเนาะ มันสุกพอก่อน เมื่อพดได้ชุกแล้วพี่น้องเราก็เสิร์ฟน้ำลงไปเนาะ
อืม ชิมดูมันจืดหรือเปล่า
ตามด้วยผักลงไปนี่ ฝาหม้อมากึดไว้ ปิดฝาไว้ให้มันพดพี่น้องเนาะ ดังไฟ วันนี้ก็ถือว่าพดหม้อพดชุกแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเนาะมีมีพี่เดือรายมีเนี่ยพี่น้องเอ้ยเมนูบ้านๆเฮาก็เฮ็ดง่ายๆกินสบายแล้วก็แซ่บพร้อม ในวีไหม้เลยพี่น้องเนาะน้องชายบุญมีเฮาสานวีไหม้นะ วีไผสบายแล้วเนาะ ตอนนี้แม่นม่อนโคนกเฮากำลังค้างพี่น้องเนาะบัดนี้ก็สิสุกแล้วนะ เดี๋ยวรอท่าเบิ่งเนาะ